ใครๆก็รู้ว่ากูนี่เป็นพระที่พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
เป็นพระที่ช่วยชาติอีกองค์หนึ่งเหมือนกัน พระที่มีรายได้ดีๆทั่วแผ่นดินไทยพูดถึงเรื่องรายมีรายได้ดีๆนะถ้าทำอย่างกูนะ บ้านเมืองของเราไม่กระจอกอย่างนี้หรอกถ้าช่วยกันจริงๆนะเป็นแต่ว่าเขาให้กูก็ให้กูก็ให้กูเก็บสะสมได้รวมกันเป็นการใหญ่หลงมัวเมากันอยู่นี่แหละพระคนว่ากูดีก็มี คนว่ากูไม่ดีก็มี แต่ว่า อย่าไปหลง
อืม
เขาว่าดีก็ช่างเขา
ครับ
เขาว่าชั่วก็ช่างเขา
ครับ
ดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของตัวเองเขาว่าดีก็ช่างเขา คนมายกย่องสรรเสริญเยินยอ ก็มี
ครับ
แต่ว่าเราอย่าไปดีใจ
ครับ
เขาว่าชั่วก็อย่าเสียใจอย่าไปดีแต่สอนคนอื่นหลาย
ครับ
สอนตัวเองไม่เป็นนาพระนี่
ครับ
สอนคนอื่นเนี่ยแม่เว้ยรอยแก้วรอยโนน
ครับ
สอนนั่นอย่างน้ำไหลไฟดับ
ครับ
แต่ตัวเองไม่สอน
ครับ
ให้เขาบริจาคทานงานบริจาคทานยังไงตัวเองไม่ทำให้ก็ดูก่อนใครมันจะเชื่อเราศาสนาไม่เสื่อมศาสนาขาวสะอาดปราศจากมลทินอยู่คือเก่า
ครับ
แต่ว่าใจคนน่ะมันเสื่อมเองกูว่าอย่างนี้ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่นไม่ใช่ว่าจะไปอวดดีอวดเก่งอะไรห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปนะกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ชั่วช้าสารเลวอย่างหนึ่งอย่างไร
ครับ
ก็ให้นึกถึงคุณพระหรือว่าไอพระที่อยู่กับเรา
อืม
นี่ความหมายกูออกไปอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาไป ยิงไม่ตาย ฟันไม่ตายกูไม่เคยพูดหรอกคือใครมาบริจาคก็กูถือว่าเขามาฝากเอาไว้เขาไม่มา ให้กูเป็นสมบัติส่วนตัวกูแต่กูตีกลับไปงั้นเขาว่าเอาเงินมาถวายหลวงพ่อแต่ว่ากูไม่บ้าเอามาถวายกูกูตีกลับว่าเขามาฝากกู
ครับ ฝากเฉย
กูต้องทำเอาเงินหมู่นั้นไปทำสาธารณประโยชน์ส่วนรวมให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง อย่ามากักกันเอาไว้ไม่ได้คนที่เขาบริจาคเขาจะได้รับอานิสงส์บ้าง
ๆอืม
อย่ามาว่าของกูของกูอยู่งี้
ครับ
ใช่ไม่ได้ทำบุญนี่มันต้องดูเหตุการณ์ถึงจะได้บุญโรงสีใหญ่เนี่ยเขาสีขับบับบับบับ
อืม
วันหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันกระสอบเราเอาข้าวสารของเราไปให้โรงสีใหญ่เขาถามว่าเอามาทำไมตา
ครับ
อยากจะมาทำบุญ
ครับ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
ครับ
ให้นกกระจอกนกพิราบกินไปเถอะเขาไม่ยินดียินร้ายหรอก
ครับ
การที่จะทำบุญมันต้องดูเหตุการณ์
ครับ
ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำสร้างถ้าจะให้ได้บุญมากจริงๆก็ไม่อยากสร้างโรงเรียนก็สร้างโรงพยาบาลสร้างสะพานข้ามแม่น้ำก็ดี
ครับ
เพราะคนมันเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปโรงพยาบาลมึงไปดูเถอะไม่บ้านนะสถานที่หนึ่งที่ใดจนจะหาบ่อนพักไม่มี ลงไปนอนตามฟุตบาทก็มี
ใช่
โรงเรียนก็หาโรงเรียนเราเรียนไม่มี
ครับ
มันแน่นกันไปหมดแล้วสร้างโบสถ์ตั้งหลายล้านบาทนานๆจะมีพระมาบวชสร้างเมรุก็นานๆจะมีศพมาเผาสร้างศาลาก็นานๆจะมีคนมาปักมันต้องสร้างดูตามเหตุการณ์ใครจะมาทอดกฐินให้กูก็ตามทอดผ้าป่ากูก็ตามกูถามเลยว่าจะมาพักแรมคืนไหม
ครับ ครับ
ถ้าเขาบอกขอพักแรมคืนไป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 หาวัดทอดใหม่ไปวัดนี้ไม่รับเด้อ
ครับ
ไม่รับจริงๆ เป็นผ้าป่าก็ตามกฐินก็ตาม
เพราะอะไรครับ
มาเล่นไพ่กันเล่นไพ่กันบนศาลาทั้งลาบทั้งก้อยกันทีนี้ถึงเวลาจะถวายกันจริงๆก็ไม่กี่บาทมันก็ซื้อเหล้ากินหมดเลยแหละค่ารถก็ไปกินเลยแหละมันจะได้กี่บาทก็มันถือโอกาสมาหาบอลสนุกเฉยๆงั้นเลยกูไม่เอากูรำคาญกูลุกขึ้นเวลาเช้าเห็นได้ขวดสุราลมเป็นหลอมไปกอง
ครับ ครับ
มันจะได้อะไรอยากให้บ้านเมืองของเราเจริญนะไม่ยากหรอกตั้งอยู่ในองค์ปัญจะทั้งห้าข้อคือรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่าให้ขาดอย่าให้ด่างอย่าให้พร่อยเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้วแค่นี้ก็ตาม
ครับ
แม้แต่เป็นพระเราก็ต้องรักษาศีลห้าถ้าไม่มีศีลห้าประจำใจไม่ว่าพระรูปหนึ่งรูปใดเป็นพระไม่ได้เหมือนกันถ้าของเราจริงๆนะ เราต้อง ห้ามได้บอกได้ นี่ห้ามไม่ได้บอกไม่ได้ อย่าปวดเลยมันก็ปวด
ครับ
อย่าเจ็บเลยมันก็เจ็บ ตาอย่าฝ้าฟางเลยมันก็ฝ้าฟาง
อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดาเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไร จะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วมันเป็นของธรรมดาแหละลูกหลานเอ้ยสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของอะไรทุกอย่างจะเที่ยงแท้แน่นอนนั้นไม่มีอีกแล้วไม่พอ100 ปีเดี๋ยวก็จะตายเดี๋ยวก็จะพลัดพรากจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอกพวกมึงก็พยายาม ลองทำมาสังเวชว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแต่ละนี้บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประคับประคองเราไป หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แค่เมน ต่อไปนั้นก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเอง